เอ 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 มันสิถืกหัวบักหลาเด้อ บักหลามันสิถืกหัว นี่มันสิถืกหัวนี่ เอ เอ <laughs> ม่วนขนาด เอ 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 ม่วนติ ม่วน เสือกขาดมานี่สิหาให้ดู <coughs> เสือกขาดมานี่สิหาให้ดู <laughs> มันสิถึก มันสิถึกหัว เฮ็ดดีๆ เสือกสิขาดได้สิบอกให้ เชือกขาดมาจะหาให้ดู เชือกขาดมาจะหาให้ดู <laughs> ม่วน บักหลาม่วน มีงานให้ทำอีกแล้ว มีงานให้พ่อเฮ็ดอีกแล้วโต ไผซื้อส่งมาให้น้อเนาะ